ทำไมนะครับการฝึกขาท่า squat ของผมนะครับ ซึ่งผมจะให้ลงสุดนะครับ ซึ่งผมมีคำตอบให้ ทุกอย่างนะครับ ที่ผมออกแบบโปรแกรมดีไซน์โปรแกรมให้ทุกท่าฝึกทุกโปรแกรมทุกวัน ผมมีคำตอบให้หมดทุกอย่างนะครับมาดูกันครับก็คือข้อพับชนกันเห็นไหมครับ ก็ท่า squat นะครับ บางคนก็อาจจะ squat แค่ครึ่งนะครับลงมาระดับเดียวกับเอว ซึ่งก็คือมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ แต่ในแนวทางผมนะครับ ผมจะให้ squat นะครับ ก็คือข้อพับชนกันคุณเห็นไหมครับ กล้ามเนื้อก็คือคุยแบบง่ายๆนะ ไม่ต้องไปใช้ศัพท์อะไรมากมายสำหรับ คนที่ว่าเพิ่งออกกำลังกายหรือคนที่ว่าออกกำลังกายมานานแล้วอะไรแบบนี้ยังไม่ถึงเป้าหมายนะครับ ข้อพับคือกล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อขาส่วนบนกับหน้ากล้ามเนื้อก็คือน่องอ่ะกล้ามเนื้อขาส่วนล่างนะครับ แล้วก็ข้อพับนะครับ เห็นไหมครับ ข้อพับชนกันก็คือเห็นไหมเนี่ยครับ ก็คือข้อพับอ่ะ ก็คือมาประชิด ชนกันนะครับ ซึ่งมันมีผลต่อก็คือ การฝึกนะครับ ก็คือในท่ายากๆในอนาคตนะครับ คุณจะทำไม่ได้นะครับเช่นท่า Pistol Squat ตามในคลิปผมนะครับ ก็คือถ้าคุณไม่เคยฝึกนะครับ ฝึกลง squat ให้สุดนะครับข้อพับชนกันนะครับ ก็ไม่มีทางนะครับที่คุณจะฝึกท่า Pistol Squat ได้นะครับ ซึ่งมันจะใช้นะครับความยืดหยุ่นในเมื่อกล้ามเนื้อคุณไม่เคยฝึกอะไรนะครับ แบบ range of motion ลงสุดนะครับ คุณจะไปทำแบบท่า Pistol Squat เนี่ยที่มันลงสุดคุณเห็นไหมคุณดูนะครับ เท้าหลักของผมเห็นไหม คุณดูนะครับ เท้าหลักของผมที่วางกับพื้นข้อพับชนกันเห็นไหม ดังนั้นคุณ squat นะครับ คุณไม่เคยฝึก squat ปกติ ก็คือข้อพับชนกันนะคุณมาฝึกท่าวันนี้ไม่มีทาง ผมใช้ร่างกายทดสอบมาแล้วนะครับ ซึ่ง ทุกคำถามนะครับ ที่ผมเป็นดีไซน์โปรแกรมให้คุณทุกการฝึก ผมมีคำตอบให้คุณนะครับ ก็ ไม่เชื่อก็คือลอง squat ครึ่งเดียว ซึ่งมันทำให้เสียเวลาไง ผมรู้เลยว่าอ๋อถ้า squat นะครับ ผมฝึกต้องลงให้สุดลักษณะนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับข้อพับชนกันนะครับ มันจะยากนะครับ ก็คือเป็นท่าเป้าหมายเราเอาไว้challenge เท่ๆในอนาคตนะครับ ซึ่งตอนนี้น้องยังฝึกไม่ได้หรอก มันจะยากยากมากครับ ก็คือเดี๋ยวก็อีกสักพักหนึ่ง ตอนนี้ฝึกขา5ท่านะครับ สักพักหนึ่งก็อีกประมาณ 2 เดือนหลังอีก 2 เดือนนี้ถึงจะได้ฝึกท่า pistol squat นะครับ มันจะมีความยากความท้าทายมากขึ้นนะครับ เอาไว้challenge สนุกสนุกเท่ๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เป้าหมายก็คือการสร้างกล้ามเนื้อและลดไขมันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับสิ่งที่น้องจะต้องมาเป้าหมายคือตั้งหน้าตั้งตานะครับ ก็คือ สร้างกระมวลกล้ามเนื้อปูพื้นฐานให้แน่นจริงๆนะครับถ้าพื้นฐานกล้ามเนื้อไม่แน่นไม่มีทางนะครับน้องจะไปฝึกอะไรยากๆได้ครับซึ่งตอนนี้เป้าหมายการฝึกขาฟังนะครับน้องก็คือฝึกท่า side to side squat jump กระโดดไปด้านข้างนะครับเดี๋ยวผมจะโพสให้นะครับซึ่งน้องจะต้องโฟกัสซึ่งเอาง่ายๆนะครับฟังนะครับน้องฟังนะครับซึ่งตอนนี้น้องฝึกฟังนะครับคิดตามนะครับฝึกท่า squat jump ปกติไม่ได้กระโดดด้านข้างมาท่าใหม่นะครับ maximum น้องได้ประมาณ20เห็นไหมแล้วก็มาฝึกก็คือท่านี้นะครับได้ประมาณ7ครั้ง7ครั้งกระโดด ก็คือสลับซ้ายขวาก็เท่ากับ7 2 14ครั้งเห็นไหมครับ ทำไมกระโดดเหมือนกันนะครับ แต่ได้น้อยกว่ากระโดดท่า squat jump เพราะว่าท่า side to side squat jump มันมีความยากมากกว่าไง นี่ก็คือสิ่งที่ยากนะครับอ่ะก็คือตอนนี้คือสิ่งที่น้องจะต้องโฟกัสก็คือ เราจะต้องรู้เป้าหมายในการฝึก ในแต่ละวันนะครับว่าเราจะฝึกอะไรเช่นขา side to side squat jump จะต้องให้ได้นะครับซ้ายขวาก็คือ10 10 10 ครั้งนะครับซ้ายขวานับเป็น1ก็เท่ากับ20ครั้งก็เท่ากับฝึกท่า squat ปกติอ่ะ20ครั้งนะครับต้องทำให้ได้นะครับอ่ะ ก็คือเราไม่ต้องไปโฟกัสอะไรนะครับซึ่งตอนนี้ฝึกอกอ่ะก็ dip ไปก่อนก็อีกประมาณสักเดือน2เดือนจะให้ฝึกท่า single dip dip bar เดี่ยวนะครับอ่ะ แล้วก็ฝึกแกนกลางลำตัวตอนนี้ก็คือ ฝึกยืนกลิ้งนะครับก็ยังไม่ perfect form นะครับต้องให้ perfect form ก่อนถึงจะไป up ท่าฝึกกับพวก ท่าฝึกยากๆอ่ะกับบาร์นะครับ toes to bar around the world ท่าปัดน้ำฝนพวกนี้ มันจะต้อง step by step มันจะต้องค่อยเป็นค่อยไปทีละอย่างนะครับใจเย็นแล้วก็มีอะไรที่น้องจะต้องฝึกอีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นฝึกท้องในรูปแบบของ HIIT ฝึกในรูปแบบก็คือ burpee พุ่งหลัง แบบ perfect form นะครับกระโดดยกเข่าสูงนะครับไม่ใช่กระโดดขึ้นจากพื้นจ่องจ่องไม่ใช่นะครับมันจะต้องดูอิริยาบถมันจะต้องดูนะครับมันมีเกณฑ์วัดของมันนะครับเมื่อคุณผ่านบททดสอบผ่านเกณฑ์วัดนะครับ ยังไงรูปร่างคุณก็ต้องเปลี่ยนผมบอกเลยไม่ได้คุณฝึก แรงระเบิดได้โหดๆนะครับฝึกแรงระเบิดได้แน่นหุ่นคุณจะไม่เปลี่ยนได้ไงตอนนี้ก็คือพื้นฐานมันยังไม่แน่นนะครับต้องอัพตัวเองนะครับอ่ะ ก็คือนี่ก็คือเป็นแค่ guideline ให้ว่าทำไมฝึกท่า squat นะครับ ถึงต้องลงให้สุดในแนวทางของผมนะครับอ่ะ ก็คือค่อยๆเก็บไปทีนิดทีนิดใจเย็นๆนะครับผมบอกว่าฝึกมา3เดือนปูพื้นฐานได้ระดับหนึ่ง6เดือนนะครับรูปร่างเปลี่ยนนะครับเป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก คือเมื่อเทียบกับไปฝึกเอง10ปีนะครับ